สวัสดีครับผมวันนี้มาขึ้นแผงโซลาร์เซลล์สองร้อยสี่สิบ วัตต์ สองร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับผม มีสามขนาดนะครับ สองร้อยสี่สิบ วัตต์ สองร้อยห้าสิบ วัตต์ สองร้อยห้าสิบห้า วัตต์นะครับ แผงมือสองนะครับผมสภาพสวยๆเลยนะครับใช้งานได้ปกตินะครับ ต่อตรงปั๊มน้ำได้ต่อตรง on grid off grid หรือว่าจะใช้อย่างอื่นก็ได้นะครับ ไปต่อชุดนาได้นะครับนี่ครับต่อปั๊มน้ำนะครับ ต่อตรงได้เลยนะครับผมขอแค่มีแดดนะครับ แผงละนะครับผมสองร้อยสี่สิบวัตต์นะครับแผงละ หกร้อยห้าสิบบาท โปรสิบแถมหนึ่งนะครับผมแล้วก็สองร้อยห้าสิบวัตต์จะเป็นทางนี้นะครับ แผงละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับโปรสิบแถมหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็สองร้อยห้าสิบห้าวัตต์นะครับ ตัวนี้นะครับ แผงมือสองนะครับผมตัวนี้ก็เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ โปรสิบแถมหนึ่งเหมือนกันนะครับผมตอนนี้นะครับสินค้ามีอยู่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย แผงนะครับ สนใจเข้ามาดูได้นะครับผม มีสองสาขานะครับมีเคหะบางพลีสมุทรปราการกับบางค้าฉะเชิงเทรานะครับผม เปิด location เขียนว่าบอยโซล่าเซลล์เคหะบางพลี แล้วก็อีกสาขาก็คือหนึ่งโซล่าเซลล์บางคล้าฉะเชิงเทรานะครับขึ้นเลยนะครับผมตาม location มาได้เลย ซื้อเยอะนะครับผมมีโปรโมชั่นนะครับ เดี๋ยวพิเศษหลังไมค์นะครับ ถ้าซื้อจำนวนเยอะ rate ห้าสิบ rate ร้อยแผงอย่างนี้นะครับมาคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับผม สนใจเข้ามาดูก่อนได้ครับจำหน่ายทุกอย่างนะครับ ปั๊มนงปั๊มน้ำ อุปกรณ์ on grid hybrid อินเวอร์เตอร์ชุดนามีครบนะครับมาที่นี่จบได้ทุกอย่างนะครับ พร้อมใช้ได้เลยแบตเตอรี่ก็มีนะครับเข้ามาดูก่อนได้ สนใจสอบถามได้เลยครับผมแชทมาได้เลยครับผม ร้านเปิดทุกวันนะครับขอบคุณครับ